สวัสดี สวัสดี วันนี้นะเปี๊ยกก็ จะมา เชิญชวนท่านไปดูที่ ริมชายทะเลก็ไม่ริมนะ ก็ห่างชายทะเลเพียงเล็กน้อยพอได้วิ่ง 4-5 กิโล อยู่ที่ตำบลชะอำ อำเภอนายางจังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ก็ 12 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวาถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไร่ละ 1,500,000 ก็ลองเข้าไปดูพื้นที่สวย สวยมากครับ ก็ ลองเข้าไปดูได้ครับ ก็ห่างจากชายทะเลเพียงเล็กน้อย นี่มีทิวทัศน์สวยงามข้างหลังพิงกับแหมตามหลักเลยฮะข้างหน้าชายทะเลข้างหลัง อิงเขา รูปร่างเป็นอย่างนี้เลย ครับผม ราคาไร่ละ 1.5 ล้านนี่ สมัยนี้ไม่ต้องไปถามแล้วที่ เคียงชายทะเล เนื้อที่อยู่ในลักษณะ เป็น ยังไม่ได้ถมแต่ว่าไม่ต้องถมแล้ว นี่หน้าฝน รถเข้าถึงที่ได้เลยวิ่งมาถึงตลาดชะอำ วิ่งมาทางชะอำเข้ามาถึงที่ วิ่งประมาณสัก15 นาทีถึง จากชายทะเลมาก็ประมาณ20 นาที ครับ ก็ สนนกันในราคาที่พอ หยิบฉวยกันได้ครับ อย่าลืมนะครับสนใจก็คลิปข้างล่างนี่ ครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆ สนใจก็ยิงกลางมาครับ อยู่ใต้คลิปครับที่อยู่